ครับผมสวัสดีครับผมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่มอตะหลัวนะครับ ตอนนี้นะครับ เด็กๆในหมู่บ้านนะครับกำลังจะชวน ไปเที่ยวนะครับ ที่บ้าน ของญาติพี่น้องเด็กนักเรียนนะครับ ฝั่งพม่านะครับ เพราะว่าข้ามเขาลูกเดียวก็ถึงแล้วนะครับ แล้วก็เด็กๆจะพาไปเที่ยวแม่น้ำสุริยะด้วยนะครับ เป็นแม่น้ำที่หลายๆคนใฝ่ฝันนะครับ อยากได้เห็นอยากได้เจอนะครับ มันมีความสำคัญขนาดไหนครับ ผมคนหนึ่งก็อยากไปเหมือนกันครับ เพราะว่าเคยได้ยินมาหลายปีแล้วไม่มีโอกาสสักทีนะครับ ครั้งนี้แหละจะได้มีโอกาสนะครับ ครั้งนี้จะได้มีโอกาส นะครับ เด็กๆพาไปเที่ยวด้วย <laughs> ครับผม เดินทางกันครับผม ครับ เดี๋ยวเด็กๆพาไปเที่ยวนะครับ โอ้โหนะครับ ครับผมเนี่ยเด็กๆพาลงมาโอ้โห เรากำลังข้ามมาแล้วครับฝั่งพม่า โอ้โห มีน้ำแฉะว่ะ ก็ไปเที่ยวธรรมดาแต่ความน่าตื่นเต้นมันอยู่ที่นะครับ เป็นบ้านชาวไทยภูเขานะครับ ชาวกะเหรี่ยง มันเป็นรอยต่อด้วย ดูแล้วว่าน่าตื่นเต้นดีครับนี่แหละความสนุกมีอยู่ตรงนี้ครับผม บ้านใครเนี่ย ครับตอนนี้เรากำลังลงไปโอ้โหข้างล่าง นะครับ เห็นสะพานปูนแล้วครับผม นะครับ โอ้ยล้มแล้วล้มแล้ว <laughs>
ระวังนะคะ
ถ่ายพอดีเลยถ่ายพอดีเลยเมื่อกี้ล้ม <laughs> ครับสาวๆมาเด็กๆลงโอ้สะพานอันนี้ทำพม่าแล้วนะครับอ๋อข้างล่างเป็นแม่น้ำสุริยะ นะครับมีบ้านชาวบ้านด้วย ลมเลยเนาะ ดิ่งลงนี้เลย นู่นไปถึงนู่นแล้วนู่นโอ้ เป็นสะพานนะครับของประเทศพม่านะครับ ข้ามแม่น้ำสุริยะนะครับ ติดเขตชายแดนไทยนะครับ ทางโซนบ้านมอตะหลวนครับ นะครับอัน
ตัวเท่าหนูเลยค่ะ
นี่เป็นแม่น้ำสุริยะเนาะ เร็ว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  ไปเร็ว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  นี่ครับผม โอ้โหน้ำสวยครับผมน้ำใส เขียวเนาะออกสีเขียวเลยแม่น้ำสุริยะ ไม่ลึกใช่
แต่ถ้าจุดลึกๆลึกมากนะ
อือฮึ ครับผม เพื่อนๆวันนี้อันนี้เป็นความใฝ่ฝันของผมอีกฝันหนึ่งเลยนะ ตั้งแต่ครูเอสนะครับ ตั้งแต่มาเมื่อ แรกๆเนาะที่ครูเอสพูดให้ผมฟังเนาะแม่น้ำสุริยะเนี่ย เป็นอะไรที่อีกฝันหนึ่งนะว่าผมอยากมามากเลยผมอยากเห็นนะครับเพราะว่ามันเป็นแม่น้ำที่อยู่ในเขตชายแดนเราเนาะเขตชายแดนไล่มาเข้าว่า ต้นน้ำของเราอยู่ที่ทุ่งใหญ่นเรศวร
ต้นน้ำอยู่ที่ทุ่งใหญ่นเรศวรแต่ว่าไหลออกพม่าเลยไม่ได้หล่อเลี้ยงประเทศไทยสักหมู่บ้านเขาเรียกหมู่บ้าน
ไหลออกพม่า อ๋อ
เขาเรียกแม่น้ำทรยศเนี่ยนะไหล
แม่น้ำทรยศ <laughs> ไม่ได้หล่อเลี้ยงประเทศไทยเลยนะ
ต้นในประเทศไทยแต่เลี้ยงพม่าทั้งประเทศเลย
โอ้ต้นกำเนิด โอ้เลี้ยงพม่าทั้งประเทศเลย นะครับเส้นนี้ นะครับ ครับ ดีใจมากนะครับ
นี่คือต้นน้ำแล้วไปถึงใน
ที่ได้มีโอกาส
ไปถ้าเข้าไปถึงพม่าเป็นแม่น้ำใหญ่เลย
อ๋อคือไปรวมเป็นแม่น้ำใหญ่ไปเลย
โอ้ใหญ่กว่าเจ้าพระยาถ้าไปรวมกับสารวินแล้วเนี่ย
อ๋อ
ใหญ่อยู่ไหม
นะครับนี่ก็เป็นอีก นะครับตามฝันอีกหนึ่งฝัน นะครับโอ้โหวัยรุ่นพม่าขี่มาแล้วเห็นแล้วสาวๆแล้วมาเล่นน้ำกับเด็กๆแล้ว
ธรรมดาเขาไปมาหาสู่กันบ้านพี่เมืองน้องที่นู่น
ใช่
ไม่มีพรมแดน
ที่เราเดินทางมาแล้วก็จะเป็นหมู่บ้านที่ติดตะเข็บชายแดนครับเป็นทางที่ชาวบ้านเขาสัญจรเข้ามาหาสู่กันเป็นเหมือนญาติพี่น้องกันนะครับแค่ช่วงนั้นมันยังไม่ได้ถูกแบ่ง เฉยๆเนาะ
เราเดินมายังไม่รู้เลยว่าตรงไหนเป็นแนวเขตประเทศไทยพม่าเราไม่รู้เลย
แบ่ง ใช่ใช่นะครับโอ้โหได้มาเจอแม่น้ำสุริยะ โอ้ว่ะคุ้มครับคุ้มคุ้ม <laughs> ดีใจดีใจมากเลยครับผม ครับตอนนี้ได้ลงมาเดินเล่นแม่น้ำสุริยะนะครับต้องมาถึงที่ต้อง เล่นน้ำหน่อยนะครับ โอ้ ครับผม happy ครับมีความสุขครับผมมีโอกาส
ที่เล็กโลค่ะ
นะครับ
มันสวยมากเลย
เด็กๆเล่นน้ำอยู่ เด็กๆเล่นน้ำ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบาย นะครับ ฝั่งบ้านเราไม่มีเนาะไม่มีแม่น้ำนี่เนาะทางโน้นอ๋อนี่ต้องมาเดินเล่นประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับมาถึงฝั่งนี้ก็เล่นๆกันนะครับเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันครับญาติๆเขาอยู่เยอะ ก็มาอยู่ที่นี่ก็ถ้าไม่กลับก็นอนที่นี่ก็ได้นะครับฝั่งนี้เป็นของพม่านะครับผม เราแต่งไม่เหมือนพม่าแล้วเราอะนะครับ สวยครับสวยโอ้โหแม่น้ำ คุ้มจริงเลยวะ ตอนนี้เดี๋ยวเห็นขนมบางอย่างนะครับเขาขายอยู่ข้างๆเนี้ย เนาะเดี๋ยวมาดูนี่ขนมอะไรชื่อว่าอะไร ฮะขนมเนี่ยอันนี้
กุเชซุ
ฮะ
กุเชซุ
ถ้าภาษาไทยอะ
เรียกมาถูกครับ
เรียกไม่ถูกอ๋อเรียกไม่ถูกอ๋อ
แกจะแล้วก็ไอ้จะนอนเลยแหละ
นี่ขนม น่าจะเป็นข้าวเหนียวเนาะทำ ครับผมนะครับเมื่อกี้ที่ซื้อมานะครับขนมอันนี้เดี๋ยวเอาอีกรอบนึงเพราะว่าไม่รู้ว่าอันนี้ทางพม่าชื่อว่าอะไรนะ
โคจิพุย
ฮะขนมนี่ชื่อว่าอะไร
โคจิพุย โกจิพุย
โกทิพุย ถ้าภาษาไทยอ่ะ
ขนมโล
มีชื่อไหม ขนมอะไรนะ
ขนมกันไรค่ะ
ขนมกำไร
ขนมกำไร
ค่ะ
อ๋อนะครับอันนี้ทำมาจากอะไร
他们家拜。
แป้งข้าวเหนียวค่ะ
แป้งข้าวเหนียวใช่ไหม
ถ้าคนไทยก็บอกว่าโดนัท
โดนัทขนมทำมาจากแป้งข้าวเหนียว
นี่ไม่รู้จักโดนัทก็เลยเป็นกำไร
นะครับ กำไร
ตัวนั้นรู้จักค่ะ
โดนัทรู้จักค่ะ
รสชาติจะออกหวาน กินได้อร่อยถ้าบอกว่าไม่อร่อยอร่อยนะเนี่ย
ก็คือมีแต่น้ำมา
มาเลยอ่ะ
มีแต่น้ำมันกลัวอ้วนพวกเรากลัวอ้วนเหรอ
เรียกว่าชาเลยไหลมามาเลยมาคุยเลย
ขอให้ฟรี ขอให้ฟรี
ไปเอาอีก กลับไปเอาอีก
เอาจริงมั้ย
เป็นไงบ้าง
คุณเอสลอง
หวานไหม
หวานหวาน
เอามาพวง
นี่ครับดูคุณเอสกินเลย
นี่
นะครับแกะออกดิฉีกออก
ไหน ยังไง
วางก่อนดิ
เอา
โอ้โห
กินมาม่าประเทศไทยไง
ถือจะมาม่าประเทศไทยน่ะ นี่กินโชว์กล้องหน่อยเนี่ยรสชาติเป็นไงบ้าง
อ้าวไทยอยู่เหรอ
ฮะทายอยู่ เป็นไงบ้างรสชาติ
หวานหวานเหมือน คือเอาแป้งมาทอดกรอบ กับน้ำอ้อยใส่น้ำอ้อยน้ำตาลนี่แหละ
หรอ
หวานดี
อุตส่าห์ซื้อมาฝากนะดูได้สาวๆไม่ใช่กินเลย
มัน
ไปรุ่นไปรุ่น ถือแล้ว เอาถือไปเลย
อร่อยมา
เดี๋ยวเดินขึ้นไปกินน้ำที่บ้านนี้นะครับ อีกหลังนึงไปกิน นะครับ ครับตอนนี้เราก็เดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวเรามานั่งกินข้าวอีกบ้านหนึ่งนะครับ
ใบแฟนเราอะ
หลังที่สองอ้าวไอ้บุญก็ตามมา
อ้าว โอ้โหมาไงเนี่ย
ไม่ใช่
เป็น
นะครับ
หนุ่ม
อันนี้นะ
ที่หาไม่
อันนี้เรียกว่าอะไร
ไข่จิ้ว
ไข่เจียว
ไข่
ไม่ใช่ไข่เจียว
ไข่จิ้ว
อ๋อไข่เจียว
ไข่ต้มแล้วไปเจียว
จริงๆเลยว่ะ
ไข่ต้มไปจิ้ว
ไข่ต้มมาไปเจียว
เจียวไม่ใช่จิ้ว
ถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่า
เอาไป
เย่ไปดู
นี่เอาไข่เลี้ยง
<laughs>
ไข่ไก่เขาเลี้ยงเอง ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่
ฮะ
ไข่ไก่เลี้ยง ไม่ใช่ไข่ซีพี
แม่จะเอาไข่สีพีตรงไหน
เขาบอกว่าพี่สุนทรกินข้าวเยอะ เรามีชื่อเล่
โอ้โหเมื่อกี้ตักไปนู่นกินสู้กินให้หมดแล้วน่ะ กินข้าวไม่ค่อยเยอะ กำลังเดินกลับกันตอนนี้นักเรียน แหมเวลาเดินขึ้นหอบเวลาเดินลงนี่เร็วนะพวกเรา ครับผม นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราได้เดินทางกลับนะครับเราออก จากหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงนะครับก็อยู่ฝั่งพม่านะครับ เดินทางนะครับเด็กๆพามา มาดูแม่น้ำสุริยะนะครับ แม่น้ำสุริยะพูดผิด นะครับ ครั้งหนึ่งถ้าใครมีโอกาส ได้เดินทางมาก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ แม่น้ำสุริยะ ตรงไหนก็ได้ครับ มันเป็น แม่น้ำที่ได้หลายคนใฝ่ฝันนะครับ เพราะมันมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมากนะครับ มันน่าสนใจครับนะครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสได้เดินทางเข้ามานะครับ กับกลุ่มเด็กนักเรียนนะครับ ก็จะเป็น ชาวกะเหรี่ยงนะครับ เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันนะครับสำหรับ เด็กๆนักเรียนบางทีก็เป็นชาวพม่าเข้าไปเรียนที่ นะครับ หมู่บ้านนะครับ ของมอตะลัวเลตองคุมั่งครับ อันนี้ก็อยู่ตะเข็บชายแดนก็เดิน ตามเส้นทางธรรมชาติไปนะครับ เข้ามาดูความเป็นอยู่ บ้านเรือนเป็นยังไงนะครับ มันมีความสุขครับมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้วครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่รู้ว่ามันจะสวยหรือไม่สวยมั้งครับ แต่ ได้เห็นแม่น้ำสุริยะแล้วก็ สุดยอดครับผม เดี๋ยวเดินทางกลับแล้ว